สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประชุมผู้ปกครองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นสถานศึกษาตามมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ
องค์การนี้ยิ่งใหญ่
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
บารมีผู้นำดี
เรามีหน้าที่รับผิดชอบการบริหารจัดการ
นายบุญร่วมอินทสุข
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัด
เป็นนายกคนนี
ให้มีมาตรฐานและมีคุณภาพตามหลักวิชาการ
้ สิบสองหมู่บ้านร่วมมือ
กฎหมาย ระเบียบ และหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง
พัฒนาจากใจเรา
โดยความร่วมมือสนับสนุนของประชาชนในชุมชน
บ้านเราถึงรุ่งเรือง ด้วยความร่วมแรงร่วมกัน พัฒนาบ้านเราให้เจริญ รักบ้านเกิดเคียงกันไป ทำเพื่อบ้านนี้ไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน บ้านเราเต็มไปด้วยพลัง จะก้าวไปด้วยกันนาเข้มแข็งจริง เราจะไม่หยุดพัก พัฒนาบ้านร่วมมือ พัฒนาจากใจออกไปด้วยกัน น้อยเข้มแข็งจริง เราจะไม่หยุดพัก พัฒนาบ้านเราให้เจริญ รักบ้านเกิดเคียงกันไป ทำเพื่อบ้านนี้ไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน บ้านเราเต็มด้วยหัวใจ มีนายที่ใส่ใจ เรารักบ้านเกิดเราพัฒนาตลอดไป
องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ภายใต้การกำกับดูแลโดยนายบุญร่วมอินทสุข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข นายสมบัติศรีนวล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข คนที่หนึ่ง นายเรืองฤทธิ์เทียนแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข คนที่สอง นายวีรศักดิ์มนทา เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข และผู้บังคับบัญชาฝ่ายข้าราชการได้แก่ นายเจนรบแก้วดี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข นางบุษรินทร์ชัยงาม ผู้อำนวยการกองคลัง นายบรรจงคงถือมั่น ผู้อำนวยการกองช่าง นางสาวสุกัญญาคำเลิศ ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นางอภัยวรรณ รัตนวิเศษ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ รักษาการแทนหัวหน้าสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดจำนวน หก แห่ง ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศรีสุข ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดจินดาราม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีพระจันทร์วราราม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านอ้อมแก้ว ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลูกควายโคกไพร และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกอำนวย โดยมีนักเรียนในสังกัดรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน และบุคลากรกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมจำนวน สี่ คน ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข มีดังนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านศรีสุข ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บ้านศรีสุขหมู่ที่หนึ่ง
บ้านสีสุข
ตำบลศรีสุข
อบอุ่นหนักหนา
มีนักเรียนจำนวนสามสิบห้าคน
มีศูนย์เด็กเล็กห้าหกศูนย์เต็มตา
มีบุคลากรทางการศึกษาสี่คน
ครูใจดี
มีคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน
เหมือนเป็นพี่น้อง เด็กๆร่าเริง
สิบคน
หัวเราะเสียงดังที่บ้านสีสุขวัดจินดารามวัดศรีพระจันทร์วัดบ้านอ้อมแก้วมีเด็กร่าเย็นเล่นกันสบายใจ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดจินดาราม ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด
ที่ป่าลูกควายโคกไผ่โคกอำนวย
หมู่ที่ห้า ตำบลศรีสุข โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตั้งอยู่ในบริเวณวัดบ้านโน
ศูนย์เด็กเล็กที่นี่มีมากมาย
มีนักเรียนจำนวนสิบหกคน
ทุกคนยิ้มใสเล่นไปได้เต็มใจ ครูใจดีเปิดศูนย์ให้เด็ก
มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสอง
เด็กๆร่าเริงสนุกไม่เคยเหงา
คน มีคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อบสีสุขดูแลเอ็นดู
จำนวนเก้า คน
ทุกคนเป็นครอบครัวเด็กร่าเริง บ้านที่นี่อบอุ่นใจเต้นแรง
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีพระจันทร์วราราม
ศูนย์เด็กเล็กที่
ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลศรีสุข
ที่นี่คือบ้านอบอุ่น
โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตั้งอยู่ในบริเวณวัดบ้านพระจันทร์
อบอุ่น เด็กๆเล่นสนุก
มีนักเรียนจำนวนสามสิบคน
ทุกวันแสนดี ครูใจดีให้กำลังใจบ้านสีสุขศูนย์รักเด็กแน่นอน
มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สาม คน มีคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สิบ คน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านอ้อมแก้ว ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่ที่สามตำบลศรีสุข
ที่บ้านสีสุข ศูนย์รักเด็กแน่นอน
โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตั้งอยู่ในบริเวณวัดบ้านอ้อมแก้ว
ศูนย์เด็กเล็ก ที่นี่มีมากมาย
มีนักเรียนจำนวน สิบห้าคน
ทุกคนยิ้มใสเล่นไปได้เต็มใจ
มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสองคน
ครูใจดีเปิดศูนย์ให้เด็ก
มีคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนเก้าคน
เด็กๆร่าเริงสนุกไม่เคยเหงา อบสีสุขดูแลเอ็นดู
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลูกควายโคกไร่ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
ทุกคนเป็นครอบครัวเด็กร่าเริง
หมู่ที่เก้า
บ้านที่นี่อบอุ่นใจเต้นแรง
ตำบลศรีสุข โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ส่วนเด็กเล็กที่เป็น
ตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนไพรอำนวยวิทย์
ใจ
มีนักเรียนจำนวน สิบหก คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สอง คน มีคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน เก้า คน
ที่นี่คือบ้านอบอุ่น
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกอำนวย ตั้งอยู่เลขที่
อบอุ่น
หนึ่งร้อยสิบแปด
เด็กๆเล่นสนุก
หมู่ที่ เจ็ด ตำบลศรีสุข
ทุกวันแสนดี
มีนักเรียนจำนวนยี่สิบหกคน
ครูใจดีให้กำลังใจที่บ้านสีสุขศูนย์รักเด็กแน่นอน
มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สาม คน มีคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน เก้า คน สำหรับกิจกรรมการดำเนินงานในภาพรวม
บ้านสีสุข อบอุ่นหนักหนามีศูนย์เด็กเล็กฮักพบศูนย์เต็มตา
ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขของเราประจำปีการศึกษา
ครูใจด
สองีพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมา
ไม่เป็นที่เหงา
มีดังนี้
เด็กๆร่าเริง
ตารางกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำวันในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
หัวเราะเสียงดัง ที่บ้านสีสุข วัดจินดารามวัดศรีพระจันทร์วัดบ้านอ่อนแววมีเด็กร่าเย็นเล่นกันสบายใจที่ป่าลูกควายโคกไผ่โคกอำนวยศูนย์เด็กเล็กที่นี่มีมากมายทุกคนยิ้มใสเล่นไปได้เต็มใจ ครูใจดีเปิดศูนย์ให้เด็ก เด็กๆร่าเริงสนุกไม่เคยเหงา อบสีสุขดูแลเอ็นดู
การประชุมผู้ปกครองและการปฐมนิเทศรับนักศึกษาใหม่
ทุกคนเป็นครอบครัวเด็กร่าเริง บ้านที่นี่อบอุ่นใจเต้นแรง
กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน
ศูนย์เด็กเล็กที่เป็นใจ ที่นี่คือบ้านอบอุ่น
การจัดกิจกรรมไหว้ครู
อบอุ่นเด็กๆเล่นสนุกทุกวันแสนดี ครูใจดีให้กำลังใจบ้านสีสุขศูนย์รักเด็กแน่นอน
กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา
ที่บ้านสีสุขศูนย์รักเด็กแน่นอนศูนย์เด็กเล็กที่นี่มีมากมายทุกคนยิ้มใสเล่นไปได้เต็มใจ
กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ
ครูใจดีเปิดศูนย์ให้เด็ก เด็กๆร่าเริงสนุกไม่เคยเหงา อบสีสุขดูแลเอ็นดู ทุกคนเป็นครอบครัวเด็กร่าเริง บ้านที่นี่อบอุ่นใจเต้นแรงศูนย์เด็กเล็กที่เป็น
กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
ใจ
กิจกรรมวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นี่คือบ้านอบอุ่น อบอุ่นเด็กๆเล่นสนุก ทุกวันแสนดี ครูใจดีให้กำลังใจที่บ้านสีสุขศูนย์รักเด็กแน่นอน
กิจกรรมการแข่งขันกีฬา โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข และกิจกรรมสุดท้ายประจำปีการศึกษา ซึ่งเป็นกิจกรรมแห่งความภาคภูมิใจในตนเองและเห็นคุณค่าแห่งตน คือ การจัดพิธีปัจฉิมนิเทศและมอบใบประกาศ
บ้านสีสุข อบอุ่นนักหนา มีศูนย์เด็กเล็กห้าหกศูนย์เต็มตา ครูใจดี มันเป็นพี่น้องเด็กเด็กร่าเริงหัวเราะเสียงดัง ที่บ้านสีสุขวัดจินดารามวัดศรีพระจันทร์วัดบ้านอ่อนแววมีเด็กร่าเย็นเล่นกันสบายใจ
ทุกกิจกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์และสำเร็จลุล่วงด้วยดี
ป่าลูกควายโคกไกลโคกอำนวย
ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ศูนย์เด็กเล็ก ที่นี่มีมากมาย
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข
ทุกคนยิ้มใสเล่นไปได้เต็มใจ
มีหน้าที่ในการส่งเสริมและพัฒนาให้เด็กปฐมวัยมีความสมบูรณ์ครบทั้งสี่ด้าน
ครูใจดีเปิดศูนย์ให้เด็ก เด็กเด็กร่าเริงสนุกไม่เคยเหงา
ได้แก่ ด้านร่างกาย
อบสีสุขดูแลเอ็นดู
ด้านอารมณ์ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา
ทุกคนเป็นครอบครัวเด็กร่าเริง
ตลอดจนมีความพร้อมในการเข้าศึกษาต่อในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป
บ้านที่นี่อบอุ่นใจเต้นแรง ศูนย์เด็กเล็กที่เป็นอุ่นใจ
ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนการจัดการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ที่นี่คือบ้านอบอุ่น
ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขเราหวังว่า
อบอุ่น เด็กๆเล่นสนุก ทุกวันแสนดี
ความร่วมมือนี้
ครูใจดี
จะนำไปสู่การพัฒนาการที่ดี
ให้กำลังใจที่บ้านสีสุขศูนย์รักเด็กแน่นอน
และสร้างอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลานของเรา
ที่บ้านสีสุขศูนย์รักเด็กแน่นอนศูนย์เด็กเล็กที่นี่มีมากมายทุกคนยิ้มใสเล่นไปได้เต็มใจ ครูใจดีเปิดศูนย์ให้เด็ก เด็กเด็กร่าเริงสนุกไม่เคยเหงา
ขอให้ท่านผู้ปกครองทุกท่าน มีความสุข
อบสีสุขดูแลเอ็นดู
และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านขอให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข
ทุกคนเป็นครอบครัวเด็กร่าเริง บ้านที่นี่อบอุ่นใจเต้นแรง
เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ปลอดภัย
ศูนย์เด็กเล็กที่เป็นอุ่นใจ
และอบอุ่นสำหรับลูกหลานของเรา